ตอนเช้าก็พาแม่ออกเดินแต่วันนี้จะไปตลาด ไปซื้อกับข้าววันนี้อาหยกจะมา กินข้าวที่บ้าน แม่เตรียมต้มน้ำแกงไว้ตั้งแต่เมื่อคืน วันนี้ก็ไปซื้อพวกกุ้งพวกผัก เนี่ยทางเดินไปตลาด หาผู้คน แม่เดินได้เก่งแล้ว ถือถุงด้วย เดินเก่งแล้วค่ะ ค่อยๆเดิน ใส่รองเท้าบอล อันนี้ก็ทางไปตลาด ซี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  นี่ถ่ายวิดีโอ ค่ะ นะ แม่สดชื่นยิ้มภาพเคลื่อนไหวแม่ <laughs> ไป อันนี้ทางไปตลาด แล้วเนี่ยไม่ต้องจับนะวันนี้ไม่ต้องจูงเลยเดินสบาย ค่ะแล้วก็มาลงลิฟต์ เดี๋ยวจะต้องลงไว้ชั้นล่างจะเป็นตลาดสด ค่ะ โอเคเข้าลิฟต์แล้ว กดลิฟต์ จากชั้นสาม เราจะลงไปชั้นสอง เป็นตลาด ค่ะถึงตลาดแล้ว โอเคนะคะเดี๋ยวเราเข้าตลาดแล้วค่ะ โอเคโอเค sorry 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 เข้าตลาดแล้วค่ะโอเค